CIMB คลีโอ หน้าใสไร้สิว ผิวนางงามค่ะ ใครอยากผิวนางงามบ้างคะ ขอมือหน่อย ใครอยากหน้าใสไร้สิวผิวนางงามบ้าง ขอมือทางนี้ด้วยค่ะ มีไหม คลีโอนะคะ หน้าใสไร้สิวนะคะ เป็นคลินิกที่รักษาเรื่องสิวฝ้ากระ จุดด่างดำเนาะ ไม่มีศัลยกรรมนะคะ วันนี้ใครอยากหน้าใสจะมาแบ่งปันเคล็ดลับง่ายๆให้ 5 ข้อเอาไหมคะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นจากการล้างหน้าที่ถูกต้อง เราก็จะหน้าใสไร้ คำว่าเชื้อโรคที่เยอะที่สุดตอนนี้อยู่ที่มือและมือถือของพวกเรานั่นเอง ถ้าเราไม่ล้างมือก่อนล้างหน้า นั่นหมายความว่าเราเอาเชื้อโรคไปถูหน้าเรา มันก็เลยทำให้หน้าเราเกิดสิว แล้วก็คนที่เป็นสิวก็ไม่หายสักที เพราะฉะนั้นวันนี้มีใครพกแอลกอฮอล์ฉีดพ่นมือไหมคะ โควิด ยังพกกันอยู่ไหมเอ่ย ไม่เลย ไม่เลยเหรอคะ พกหน่อยเนาะ เพราะว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นอกจากจะฆ่าเชื้อโรคโควิดได้ อยากให้เอาพ่นมือถืออย่างนี้ กลับหลังมือถือด้วย พ่นแบบนี้ พ่นที่มือแล้วก็มือถือ เพราะว่าเชื้อโรคที่เยอะที่สุดตอนนี้อยู่ที่มือแล้วก็มือถือของเรา เราเอามือจับมือถือตลอดเวลาขาดไม่ได้เลยใช่ไหมเอ่ย แล้วเราก็เผลอเอามือมาจับแค่แกะเกาใบหน้า มันก็เลยทำให้หน้าเราสกปรกแล้วก็เป็นสิวได้ง่าย อันนี้ข้อแรกนะคะ ฟังดีๆนะคะ เพราะหลังจากนี้จะมีรางวัลมาแจกด้วย จำได้ไหมเอ่ย ข้อแรก ล้างมือก่อนล้างหน้านะคะ ข้อที่ 2 คือใช้น้ำอุณหภูมิปกติในการล้างหน้า เราจะไม่ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนในการล้างหน้า เพราะจะยิ่งทำให้หน้าแห้ง หน้าเหี่ยว แล้วก็เกิดริ้วรอยง่าย แล้วหน้าอาจจะลอกเป็นขุยได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นข้อ 3 สำหรับคนที่เป็นสิว มีใครเป็นสิวไหมเอ่ย ยกมือหน่อย โอ้ เยอะเลยนะจ๊ะ สำหรับคนที่เป็นสิว แนะนำให้ใช้โฟมล้างหน้าแบบไม่มีฟอง เพราะจะลดการระคายเคือง เพราะถ้ายิ่งมีฟองเยอะ ยิ่งเกิดการระคายเคือง และก็ทำให้สิวหายช้านะคะ หลังจากนั้นพอล้างหน้าเสร็จ ข้อสุดท้ายให้ใช้กระดาษทิชชู่ซับหน้าแทนการใช้ผ้าขนหนู เพราะการใช้ผ้าขนหนูซับหน้านั้นเราอาจจะไม่ได้ซักผ้าขนหนูทุกวันใช่ไหมเอ่ย บางทีเอาพาดไว้อาจจะเกิดเชื้อราไรฝุ่น บางคนเนี่ยเดือนหนึ่งซักครั้งหนึ่ง ผ้าขนหนูก็ไม่สะอาดแล้ว นั่นพอเราเอามาเช็ดหน้าก็เกิดสิ่งสกปรกที่ใบหน้าอีก เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆ หนึ่ง ล้างมือก่อนล้างหน้า สอง ใช้น้ำอุณหภูมิปกติในการล้างหน้า สาม คนเป็นสิวใช้โฟมที่ไม่มีฟองในการล้างหน้าและข้อสุดท้ายใช้กระดาษทิชชู่ซับหน้าแทนการใช้ผ้าขนหนู
มันมืดเนาะ
ง่ายไหมคะ
ง่าย
สี่ข้อนี้ใช้ได้ไปตลอดเลย ก็จะทำให้พวกเราหน้าใสไร้สิว ผิวนางงามได้เลย ดีไหมคะ
ดีค่ะ